บิว นี่ลูกใครอ่ะ อ๋อ นี่อย่าบอกนะว่าที่คุณอยากแต่งงานกับผมเร็วๆเนี่ยก็เพราะว่าคุณอยากให้ผมรับผิดชอบเป็นพ่อของเด็กคนนี้ใช่ไหม
เบคุณใจเย็นก่อนสิคะ
ผมไม่ใจเย็นอะไรทั้งนั้นอ่ะคุณมันโกหกคุณมันตอแหลผมว่าเราไม่เหมาะสมกันเราเลิกกันเถอะ
ได้ยินชัดแล้วใช่ไหม เขาไม่ได้รักเธอ เพราะว่าเขารักฉัน
เสียใจด้วยนะบิว เอาเป็นว่า วันนี้เนี่ยผมจะแต่งงาน แต่เจ้าสาวของผมเนี่ยมันไม่ใช่คุณ ผมจะแต่งงานกับกี้เพราะว่ากี้เนี่ยเขาเหมาะสมกับผมที่สุดแล้ว
แล้วพี่ผ่านมานึกว่าฉันไม่รู้เหรอว่าคุณกับกี้แอบกินกันอะ แล้วคุณไม่อยากรู้เหรอเบว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของใครอะ โอ้โอ้
ผมคิดถึงคุณมากเลยอ่ะคุณรู้ไหมว่าผมไม่อยากไปทำงานเลยอ่ะแถมยังต้องไปต่างจังหวัดอีกอ่ะ
แหม เข้าบ้านกันก่อนไหมล่ะ มากอดกันตรงเนี้ย เดี๋ยวคนอื่นก็เห็นหมดหรอก
บิวนั่นใครอ่ะ
ลืมแนะนำเลยค่ะนี่กี้เพื่อนบิวเองเขาจะมาอยู่บ้านเราสักพักนะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
เข้าบ้านกันดีกว่าค่ะ
ครับ โอ้ น่ากินจริงเลยอ่ะ
ทานเยอะๆนะคะ
ครับ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ เอ้ย ใครมา
อาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพก็ได้นะ แกไม่ต้องไปสนใจหรอก
ไม่หรอกมั้งแก แกกินกันไปก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันออกไปดูเอง
งั้นเดี๋ยวฉันไปช่วยบิวดูดีกว่าเดี๋ยวฉันมานะคะ
สวัสดีครับ ผมเป็นสามีของกี้นะครับ ผมฝากนี้ให้กี้หน่อยได้ไหมครับ
ใครใช้แกมาที่นี่กลับไป บิวเข้าบ้าน
เอ้ยกี้ เอ้า เฮ้ย กี้ นั่นมันสามีเธอนะ
แล้วแกไม่เห็นเหรอสารรูปมันอะทั้งเหม็นทั้งจนใครจะไปเอาวะ
แต่นั่นลูกเธอนะถ้าเธอไม่รักสามีก็รักลูกบ้างดิ
บิวแกไม่แหกตาดูอะว่ามันผิดปกติเว้ยฉันไม่อยากตกนรกเลี้ยงเด็กออดออดแอดแอดป่วยทั้งชีวิตแบบนี้หรอกนะแล้วแกไม่ต้องไปคุยกับมันแล้วเข้าใจไหมเฮ้ย เฮ้ย
พอผมไม่ได้ไปต่างจังหวัดแทนที่เราจะอยู่ด้วยกันคุณกลับต้องไปต่างจังหวัดอะ เซ็งเลยอะ
ฉันไปแค่ไม่กี่วันเองค่ะถ้าคุณเหงาเนี่ยคุณก็คุยกับกี้ได้นะคะ
เอ้า ตกลงคุณให้กี้อยู่ที่นี่เหรอครับ
คือเขาเพิ่งเลิกกับสามีอะค่ะไม่มีที่ไปฉันก็เลยให้เขามาอยู่ที่นี่ตั้งสติก่อน ฉันไปก่อนนะคะ
เออคือผมลืมโทรศัพท์ไว้ข้างในอ่ะคือผมต้องเข้าไปเอานะเออคุณก็ขับรถดีๆนะครับถ้าถึงแล้วเนี่ยโทรบอกผมด้วย
ขอบคุณครับ
ทางสะดวกแล้ว เอ้ย อะไรของคุณเนี่ย
คุณดูนั่นสิ ฉันว่าบิวอ่ะมีผู้ชายมาจีบด้วยนะน่ะ
หืม ไอ้สารเลว
นะครับ
เออ
ครับ
คือวันนี้ฉันรับไม่ได้นะคะเพราะว่าฉันจะไปต่างจังหวัดอะค่ะ
เออ คือ
ไอ้เลว
คุณอ่านซะนะครับ
เฮ้ย
จนไม่เจียมยังมาจีบแฟนกูอีกรีบไสหัวไปเลยนะก่อนที่กูจะกระทืบมึงให้จมดิน ไป บิว ผมว่าคุณรีบไปดีกว่านะก่อนที่สารเลวนั่นมันจะกลับมาอีกอะ
อ่า ค่ะค่ะฉันไปก่อนนะคะ
เอาเป็นว่าระหว่างที่บิวเขาไม่อยู่เนี่ย ผมจะมาอยู่กับคุณทุกวันเลยโอเคไหม
โอเคค่ะ
นางกากี คิดจะแย่งผัวเพื่อนเหรอ
ให้ฉันดูบ้าง
อ๋อ คุณ ผมก็นึกว่า คุณปากระดาษนั้นทิ้งไปซะอีกครับ
โชคดีนะคะที่ฉันไม่ทิ้งมันไปซะก่อน
พอดีเมียของผมสวมเขาคุณมาระยะหนึ่งแล้วครับ ผมก็เลยอยากให้คุณ มาดูด้วยตาตัวเอง
แค่เจ็ดวันเองนะคะที่กี้มาอยู่กับฉันอะ เขาแอบกินกันแล้วเหรอ
แล้ว คุณเอาไงต่อครับ
ฉันจะเลื่อนงานแต่งงานให้เร็วขึ้นค่ะ
ฮะ ทั้งๆที่เขานอกใจคุณงั้นเหรอครับ
ฉันไม่ได้ใจดีขนาดนั้นหรอกค่ะ ใครที่มันทำฉันเจ็บ มันต้องเจ็บกว่า ในเมื่อพวกแกอยากกินกันนักเนี่ยก็เชิญคบหากันได้ตามสบายนะอ๋อแต่อาจจะลำบากหน่อยนะเพราะว่าพวกแกทั้งคู่เนี่ยมันก็จนด้วยกันทั้งคู่อะ
เนี่ยพูดบ้าอะไรของแกเบเหรอจน เบเขาหน้าที่การงานดีจะตายแถมเงินเดือนตั้งเป็นแสน
<laughs> ทุกวันเนี้ยที่เบได้ดิบได้ดีก็เพราะว่าฉัน support ต่างหากแต่ตอนนี้เราเลิกกันแล้วอ่ะเขาก็ต้องหางานใหม่ แต่จะหาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ส่วนเธอน่ะก็มีทั้งลูกมีทั้งผัวแล้ว อีกอย่าง ก็จนด้วย
อ้าวกี้ นี่คุณไม่ได้รวยเป็นร้อยล้านพันล้านเหรอ โถ่ยนางบ้า บิล ผมว่าเรามาแต่งงานกันเหมือนเดิมดีกว่านะคือ คือ คุณอย่าไล่ผมออกจากหน้าที่การงานเลยนะเอาเป็นว่าผมไม่เคยรักมันเลย <laughs> คือเดี๋ยวผมจะไล่มันออกจากบ้านมันจะได้ไม่ต้องมายุ่งข้องเกี่ยวอะไรกับบ้านเราอีกโอเคไหม
เสียใจด้วยนะคะเบตำแหน่งงานของคุณเนี่ย ฉันยกให้อุ้ยแฟนเก่าของกี้ทำแล้วค่ะอีกหน่อยเนี่ย อุ้ยเขาก็จะรวยส่วนคุณเนี่ย ก็จนกรอบเหมือนเธอนะกี้ เออ ดูดูไปอ่ะพวกเธอก็เหมาะสมดีนะเหมือนผีเน่ากับโลงผุไง ไปกันเถอะค่ะอย่าเสียเวลาอยู่ตรงนี้เลย
บิว บิวบิว
อย่ามาจับ
บิว บิวเดี๋ยวก่อนสิบิว ไม่ใช่ไงครับทุกคน
เบพูดอย่างนี้หมายความว่าไง
บิวกลับมาก่อนดิ
เบพูดอย่างนี้หมายความว่าไง
คุณไปไกลเลยไม่ต้องมายุ่งกับผมไปไหนก็ไปเลยบิว
เบ
บิวกลับมาก่อนดิบิว เอ้ยทุกคนครับเอ้ยทุกคนครับอย่าเพิ่งไปครับ
เบ
คุณหยุดพูดแล้วคุณจะไปไหนก็ไปเลยผมรำคาญคุณแล้ว
พูดอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะ
ก็มันเป็นเพราะคุณนะเรื่องแบบนี้มันถึงเกิดขึ้นเป็นเพราะคุณ
แล้วแกบอกว่ารักฉันทำไม
ไป